ใผบอกว่าเป๋นป้อจายบ่ต้องดูแลตั๋วเก่า เป๋นป้อจายก็ต้องดูแลตั๋วเก่า และวันนี้ผมมีไอเทมดี ไอเทมเด็ด สำหรับบำรุงผิวก๋าย มาแนะนำเปื้อนๆ ครับ ไปดูกั๋น นี่เลยครับเปื้อนๆ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก๋ายของ Funny Rose เซตกู้เซตนี่เลยครับ ตี้ผมใจ๊อยู่ ตั๋วแรกก็คือ Funny Rose Miracle Body Essence เป๋นน้ำตบ บำรุงผิวก๋าย มาในรูปแบบของน้ำ ตั๋วนี้จะซึมเข้าผิวโวย ซึมได้ดีกว่าครีมทั่วไป จ้วยหื้อผิวเนียนนุ่ม เปล่งประกาย มีออร่า และกระจ่างใส และตั๋วต่อไปก็คือ Funny Rose Whitening Body Lotion ตั๋วนี้จ้วยปรับสภาพผิว และโทนสีผิวหื้อเรียบเนียน และกระจ่างใสขึ้นทันที จ้วยปกป้องผิวจากความหมองคล้ำ พร้อมมอบความชุ่มชื้น และลดความหยาบกร้านของผิว หน้าฮ้อนนี่ ใผอยากผิวเนียนนุ่ม เปล่งประกาย ผมแนะนำ Funny Rose สองตั๋วนี้เลย เจื้อผม